นี่ ดอง ปลาแซลมอน ยั่วๆอืม สีสันจัดจ้านมากแม่จ๋า แม่จ๋าแม่เอามา สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้พาพี่น้องมากินตำปลาแซลมอนใส่ปูปูรอบนี้คือไม่ เราบอกเค็มคือรอบก่อน เพราะว่าใส่ชูรสแล้วก็น้ำตาล ขนมจีน เวียดนาม คำใหญ่ๆโลดไปบ่แซ่บไปแซ่บแซ่บมาเลยจ้ะ อืม บรรยากาศร้อนๆกินตำส้มตำคือได้ อยู่บ้านเรา ผักกรอบๆจากสวนของเฮาโลด อืมกรอบครับ มื้อนี้ตำส้มตำก็แซ่บดองปูก็แซ่บ เก็บน้ำ เก็บน้ำไอ้เก็บน้ำ น้ำปลาไว้อยู่จ้ะดองหลายๆรอบ แล้วก็ไอ้คิดว่า รอบนี้ไอ้บ่ได้จงไว้นะ มื้อนั้นไอ้ไว้สองคืนเกือบสองคืนอะ อันนี้คือ ดองตอนแลงตอนเช้าไอ้กำมาคีบใส่ซองฟิตเลยจ้ะ ปูทะเล มันก็สิคักกว่าปูนาแน่เนาะ อืมพี่น้องขาวๆเลยเอา นี่ อยู่ต่างประเทศอยากกินหยังก็เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ย ถ้าถามว่ามีปูดองขายไหมมี เป็นของ คัมโบเดีย ปุกหนึ่งประมาณ เจ็ดแปด ยูโร ม่วนไปพี่น้องเอ้ย ส้มอยู่ อืม มักแตงหน่อยนะ ล้างแล้วก็ยังส้มอยู่พี่น้อง มีพี่น้องบอกไอ้ว่าให้ให้ล้าง ล้างก็ยังส้ม ส้มขนาดสุดเนี่ย ส้มน้ำส้มสายชูนะ อืม อ่ะ กินยำแหลกก็แซ่บ สำหรับคนมักดอกวะ ปลาแซลมอนเนี่ยมากมาก แม่มักกินขนาดเลยนะ ปูดอง เราจะมักจำใส่ข้าวเหนียว ปูดาเนาะ ปูดาดอง ปูดองนะ เราก็ล้างถ้วยล้างจาน ไม่ได้ยุ่ง ละหลายมือ แล้วเราสิแกงเห็ด อืม ก็ทำ พยายามเห็ดเวียกอยู่ข้างนอก ข้าวแล้วเฮ็ดเวียก อืม ไข่ นี่ รอบหน้าไอเสียโตสำนีมาดองพี่น้อง ตัวนั้นมันหนา มันใหญ่มันหนาแข็ง แบบสำเนียงพอดี อืมแซ่บ ปูนาดองอร่อยมากปูนาประสันปูทะเล เมื่อนี้สิไปตรวจสุขภาพแขวเดี๋ยวมันได้จองนานพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างจอง อืม ก็เลย บ่คือบานเฮา บ่สะดวกปานใดอายก็ได้ บ่ได้ไปตรวจสุขภาพแขวประจำปีนะแม่ จิเหลียก็บ่เห็น เสียดาย อืม จบไหมดิ มักแตงนี่ น้อยก็ว่าน้อย อืม อืมแบบ เผ็ดหอม หมดเลย จะมากินแซ่บกินนัว ค่อยเนี่ย แต่นำกันรส มา สุดท้ายแล้วเด้อ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย